เบลได้ตัดสินใจเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ เบลก็ได้ตัดสินใจจบความสัมพันธ์นะคะ หลังจากที่เรารู้ว่าเบลตั้งครรภ์มันมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม มันเป็นช่วงเวลาที่ เบลแบบ ทรมานมากจริงๆ
เมาฉ่ำยำบันเทิง
เบลได้ตัดสินใจเป็น แม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ ก็คือเบลและ ลูก ส่วนเรื่อง ใครเป็นพ่อของเด็ก คือเบลกับเขานะคะ เรารู้จักกันมา ก็ช่วงเวลาหนึ่งนะคะ ซึ่งหลายคนอาจจะงงว่า เฮ้ย เบลไปมีแฟนตอนไหน ไปคบกับใครตอนไหนนะคะ คือเนื่องจากเบลกับเขาเราเป็นแบบ คนสนิทกันมาก่อนเนาะ เราก็เพิ่งมาพัฒนาความสัมพันธ์ทีหลัง ก็เลยอาจจะแบบไม่ได้เปิดตัวหรืออะไรยังไง เพราะว่าเราก็มีเหตุผล ของเรากับเขานะคะ ว่าแบบยังไม่ได้พร้อมจะเปิดตัวกัน ซึ่งเขาก็อายุน้อยกว่านะคะ ช่วงเวลาที่ผ่านมาตอนคบกันเนี่ย ก็คือเบลก็มีความสุขดีนะคะ จน แบบว่ารู้ว่าเบลได้ตั้งครรภ์ เบลก็ได้ตัดสินใจจบความสัมพันธ์นะคะ หลังจากที่เรารู้ว่าเบลตั้งครรภ์ เราได้ลองใช้ชีวิตใน part ที่เออเรากำลังจะเป็นครอบครัว แล้วเราก็ ไม่ใช่เราหรอก เบลได้รู้ตัวว่า เขา มีความคิดไม่ตรงกับเบลเลย แล้วก็เราเข้าใจไม่ตรงกันเลยสักเรื่อง ความคิดเห็นไม่ตรงกัน เราไม่เข้าใจกัน แล้วก็เขา ไม่มีความพร้อมในบทบาทของครอบครัวนะคะ สิ่งที่ทำให้เบลตัดสินใจ ฮึบสุดท้ายที่เดินออกมาได้ก็คือ มันมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมต่อคนที่กำลังตั้งท้องนะคะ แล้วก็มันกระทบทั้งจิตใจแล้วก็ร่างกายของเบล มันทำให้เบลเลือกที่จะเดินออกมา เบลก็พยายามสุดๆเท่าที่ ในฐานะคนรักกันทำแล้ว แล้วก็ ในฐานะคนที่กำลังจะเป็นแม่ เบลเลือกที่จะโฟกัสตัวเองและลูกมากๆในตอนนี้ หรือตอนนั้นด้วย เพราะเบลรู้สึกว่าทุกอย่างมันส่งผลกระทบถึงลูกนะคะ ทั้งความเครียด ความเสียใจ มันเป็นช่วงเวลาที่ เบลแบบ ทรมานมากจริงๆ แล้วก็ช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ ทั้งครอบครัวเบลและเขาเนี่ยได้รู้เรื่องนี้ ตั้งแต่เบลรู้ว่าตั้งครรภ์เบลก็คือบอกกับพ่อแม่ตัวเองเลย แล้วเบลก็ให้เขาไปบอกกับพ่อแม่เขานะคะ แล้วเบลอ่ะก็ ไม่ ไม่ได้รับ ผลตอบรับจากครอบครัวเขาเหมือนที่ ปกติที่เรารู้สึกว่าเราควรจะได้จากครอบครัวของแฟนนะคะ แล้วก็ทางเราก็ได้คุยกันหลายครั้งว่าเราสองครอบครัวเบลและเขาจะยังไงจนถึงล่าสุดนะคะ ทางเขาและครอบครัวก็ไม่ได้แสดงความรับผิดชอบใดๆอย่างชัดเจน ล่าสุดทางคุณพ่อเบลเนี่ยก็ได้ติดต่อไปขอคุย เรื่อง ค่าใช้จ่ายการรับผิดชอบที่ ตอนแรกฝั่งนั้นบอกว่าเออจะช่วยอะไรแบบนี้นะคะ ก็เหมือนกำลังจะคุยกันว่าเออเราจะ แบ่งกันยังไงหรือว่าเราจะรับผิดชอบอะไรยังไงทางพ่อเบลก็มีการเสนอไปให้กับคุณพ่อของเขา แล้วก็ ทางนั้นปฏิเสธว่า ไม่มีอะไรจะคุยกันแล้วนะคะ เบลก็ แล้วก็ไม่มีการตอบกลับอีกเลยไม่ใช่เบลสิคือพ่อเบลได้รับข้อความว่าเขาไม่มีอะไรคุยกับฝั่งเราแล้ว พ่อเบลก็พิมพ์ไป หาเขาอีกก็ไม่มีการตอบกลับอะไรอีกเลย ส่วนผู้ชายนะคะ ก็ไม่ได้มีการติดต่อเบลเช่นกัน เบลและครอบครัวก็คือเหนื่อยมากๆแล้ว พยายามคุยเปิดอกพยายามคุยตรงไปตรงมาตลอดทุกครั้งครอบครัวเบลก็คือใจเย็นมากๆอะแบบ คือเบลอะรู้สึกแย่แทนพ่อแม่เนาะเพราะว่าเออเราต้องใจเย็นเราก็ ลูกสาวเราก็โดนแบบนี้แต่เราก็ต้องใจเย็นอะมันแบบ เออ จนวันนี้พวกเราก็เลย พวกเราก็คือเบลกับครอบครัว เลือกที่จะ ปล่อยวางนะคะก็คือเราไม่อยากไปอะไรกับเขาแล้วทั้งผู้ชายแล้วก็ครอบครัวนะคะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ